อ่าพี่น้องครับผม เลขออกครับพี่น้อง ออกเลขเบอร์เสื้ออุ้งอิงครับ ออกเบอร์เสื้อเบอร์เสื้อฟุตบอลอุ้งอิงปาดคนลุกครับพี่น้องปาดโอ้โอ้โอ้
อีหลาแม่งไม่แน่นอนเหรอวะ
ปาดพี่น้อง
วันที่สามมันบอก
ถึงแล้วได้ได้ปอบ
อ่าเฮ้ย เฮ้ย มาเลยมานั่งเล่นมาเนี่ยเฮ้ยอีหลาแม่ง
สองใบสองใบ
เอาไปเข้ากระสอบมากัน
สองใบ
ครับโตบ่
เพราะว่าบอกไม่อ่านหนึ่งสี่ไม่อ่านก็
บอกมัน มันเลขชุดตัวนี้
เลขท้ายสองตัว
ได้สองตัวปะนะ
สามหนึ่งแล้วบอก
แม่น
มันออกสามหนึ่ง
ว้าว เจ้าคือจับแม่นแต่ผู้ลงคนเขาเอาสิบสาม
สิบสามมันบ่ออก
อุ้งเสียอุ้งอิงอุ้งอิงเสียเสียเบอร์สิบสาม
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งสามหนึ่งแม่นบ่สามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง โอ้ยเจ็ด
โอ้นะ
อันอันนี้เลขหน้า
สามหนึ่ง
อันนี้เลขหน้า
ว่ามัน
หนึ่งสามหนึ่ง
มันเด็กสองแล้วมันนี่กันถือสองอันกันดิ
โอ้ยเจ็ด
แน่ได้แล้วสองแล้ว
เจ็ด เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสาม
โอ้ ยเกือบแล้ว
หมาแถว
เอ อก่อนมาล่ำก่อนมาล่ำ
เอาเรียก
เฮ้ยอีหลาไปเตะบอลด้วยเนาะ
เรียกนาเรียกนาเรียกนา
เลขนาแต่ได้เลขนา ไหนไหนไหนผู้ใดถือ
เมื่อประเทศ
อ่า
สามหนึ่งบ่
ทีนี้เอาเบิร์ดเลยมือสอง
โอ้
เลขสิบสามพันวันบ่ออก
มันบอกครับมันเหล็กตายสิบสามก็เลยเอาสามสาม
เพิ่นเล่นซื้อกลับเพิ่นนะ
ไม่ใช่ครับ
เออ
มันบอกมันเป็นเหล็กตายสิบสามบอกแค่เดียวอีดี
พี่น้อง ตายตายได้ พี่เอกแซมหมานนะครับ ตามเลขตายเพราะในงานเห็นดี
อันนี้ก็เอาอีกแล้ว
นี่ไงก็ถึงสุงวดเลยติ
งวดที่ไหนงวดที่ห้าดิ
อ้าอีหล่าแม่พี่เก่งแต่ว่าเห็นแต่เรียนเสียแรงจิ๊ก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 ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล็กไปแล้วดิ
นี่ไหม
ไปแล้วไปแล้วเบอร์สิบสาม
คือสามสองตัวแค่ไหนสามหนึ่งหนึ่งสามอยู่ไหมเนี่ย
ครับ
ป้าเป็นแต่ผู้มันหมาน
พูดพูดพูด
อ่า
อ่าอุ๋งอิงให้โชคอีกแล้วครับพี่น้อง
แล้วกันเหลี้ยอันนี้ แล้วก็เรียกต่างหาก
อุ๋งอิงให้โชคอีกแล้ว
มีคนบอกว่าเลขเมื่อเช้ามีคนบอกฉันว่า เลขสิบสามออกยาก
มันบ่ออก
มันบ่ออก
ถามฉันมันเป็นเลขตาย
นั่นล่ะ ตายเพราะมึงไปนี่
ครับ
เอาสามหนึ่ง
เราไม่ได้ออกแล้ว
ซื้อได้สามหนึ่ง
ฟังเลข
ฟังเลขก่อน
เออรางวัลที่หนึ่ง
ฟังเลขเลขบนฉันคิดว่าฉันจะถือบนล่างอยู่นะ ฉันคิดว่าถ้าฉันถือเลขล่าง ฉันอาจจะถือเลขบน
ยังยังยังไม่ออกครับยังไม่ออกอีกนานอยู่ครับ
ครับดีใจว่าไปยังว่าได้ถือเลขโดนหรอถือหาสิบบาท
คอชันไปแล้วค่ะ คอไม่ตกค่ะ
พอไม่ตกคือได้ไม่ได้จ่ายค่าหวยแล้ว
ถือน้ำมูบ่พ่อ
ฮะ
ถือน้ำมูบ่
บ่ได้บ่ได้ซื้อละสามหนึ่งหนึ่งสาม
ออกสามหนึ่งอีหลีติดปาล์ม
สามหนึ่งนั่น
เออสามหนึ่งอีหลีเพราะสอเกิดเดี๋ยวพร้อมพ่อ
ยิ่งมาก
สองห้าสามหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้มันถ้าออกถ่ายเนาะพ่อถ้าออกถ่ายมันจะเป็นหนึ่งสามแต่มันออกหนามันออกหนา ถ่ายกันสีได้
มีสูออกสามหนึ่งยี่หลี
สีได้ทั้งหนาทั้งหลังจังสิ
แดงถือบอก
พี่สูก็พูดอยู่
ว่าได้ซื้อ
ออมแอมมันก็เป็นเลขรถเฮาเด้สองหนึ่งสี่สาม
เอา เอา
งูงูขึ้นรถ
สมันสมันมันปันนะไอ้เซลไม่ถึงเลขมานะผมเป็นก็แม่นเด้อ
งูขึ้นรถอันทะเบียนในติ๊กต็อกนั้น อันสามหนึ่งหนึ่งสามนั่นน่ะ
อ้าผมเราก็ซื้อใต้ดินผมผมมัน
แต่บ่ซื้อมันบอก ว่าสิเอา
เอาถือ
ผมมาผมมีดวงผม
ตั้งใจ
ถือ
ซื้อ
เลขออกแล้วซื้อบ่ทัน
ถือลอตเตอรี่
ใช่
ครับ
ทั้งเลข
ตามเลขเล่าเลขเล่า
สองตัว
ถือตั้งลอตเตอรี่
คิดซื่อๆนั่นเนี่ย
ที่กระถือโอ้ยถือว่าได้กลับไปไหนเด้
ตัวสามหนึ่ง
คิดซื่อๆว่าต้อง
มาจากไหนมาอีกแล้วทีพนันกิน
ตัวสามหนึ่ง
ถ้าซื้อนี่ว่าต้องลง
มันมาแมน
นี่แหละผมหมานผมบอกสองใบ
มันมาแมนเธอได้อีกแล้วที
ก็ได้ซื้อใต้ดิน
ซื้อถือ
ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่
ห้าสิบบาท
ใต้ดินมาเป็น
เป็นหมื่นตัวนี่
ราคา
ซื้อออกดีใจร่ำดีใจร่ำเพิ่นได้ถือ
ไม่ออกเถินเรียกปฏิชอบรับเนี่ย
ถือถือมูยบอกพี่บอล
พออีกนิดเดียวพออีกนิดเดียว
ครับผมมันมันปังๆทุกคนครับพี่น้องครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
วินาทีเลข วินาทีหวยออกถึงกับเฮเลย
สวัสดีครับ